เฮ้ย คือว่าติดอ่ะ เออ ต้องเส้นไหว้อะไรหรือเปล่า จะติดแล้วเมื่อกี้
ไม่ติด น้ำมันมาไฟมาแต่ไม่ติด น้ำมันมาไฟมาแต่รถไม่ติด
สีมันโบราณเลย
เมื่อกี้ก็ติดอยู่นะ
เพิ่งมาดับเมื่อกี้เนี่ย เออท่อก็ยังอุ่นๆ
ก็ผมก็ก็ผมก็ดับเครื่องไว้หา ก็เลยว่าชาร์จแบตทิ้งไว้
เป็นจะไหน
เอาตะดม
ไฟมากบ่
ไฟมา
มา
หัวเทียนเปียกบ่
บ่
ฮะ
เทียนก็แห้งอยู่
คดูช่างดมนะครับ
น้ำมันบ่ลง
น้ำมันก็ดูดจนเปียกมือเหือนดิ แต่ว่าบ่ติด
คอย
คาบูก็ล้างแล้ว ก็ล้างแล้วติดแล้วนั่นน่ะติดไว้ท่านั่นก็เลยดับไว้ น้ำมันก็เติมใส่ไว้ เพราะว่าสิให้แว่นแล่นเส้นนี้นะ
ของนี่เลย ไป
<laughs>
ไปอีหลี
กระตุกถ้ากระตุกติดไหม
บ่ติดกันในเมืองมันก็ฉากบ่ติดแต่ไหนก็บ่ติด
สภาพแบบนี้บ่ครับ เห็นบล็อกข้างหลังนั่นไฟมันมาอยู่
หัวเทียนเปียกบ่เปียก
ไอ้คันนี้รื้อออกหมด
เนี่ยโอ้เพิ่นเอาไปเฮ็ดมาแบบคือรถเขาไปขี่เละมาแล้วเขาจอดแล้วก็ส่งใส่รถมาพี่
มันมันไปอยู่ไส
อืม
นี่อยู่แถวนี้
อยู่เอกมัย เอกมัยเอกมัย
เออแปลกเลย
มันซ่าแล้วให้คุยเอาเนาะมันต้องโค้งโค้งสร้างแล้วงานสีเนาะ
สีเนียบมากเลยอ่ะ
บ่ติดเนาะ หัวเทียนบ่เปียกเนาะ เห็นไหมเขาสตาร์ทตรงไหน
ไม่รู้แกปลดตรงไหน นี่ว่า ไหนอ่ะ
กดลงไปกดปุ่มขาว
หืม
เปิดสวิตช์กุญแจใต้เบาะ
ไหนครับสวิตช์กุญแจอยู่ไหน
ได้บอกนี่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 กุญแจ
อ๋อ
เดี๋ยวเอา
ไฟมาไหม
กูดูด
ดูด
เอา ดูดแห้งเหรอวะ
ดูดวะ
มึงเทียนบ่เปียก
ไฟก็แป๊กแป๊กแป๊กมาอยู่นะ
น้ำมันบ่ลง
น้ำมันไม่ลงพี่ น้ำมันไม่ลง
มันก็ดูดจนมือเปียกนี่แล้วก็เปิดนี่มันก็ไหลดีอยู่เลย ดูดก็เปียก
แต่มันมันหัวเทียนต้องเปียกมันบ่เปียกข้างใน
โอ้น้ำมันเอเลด
นี่ป่ะ
มี
ก็เติมไม่ทาแล้วแหม่เหลือแต่สิแว่นเด้
<laughs> น้องกระปุกลูก หรือตะดมลองลองถอดไอ้ สายน้ำมันดู
เป็นเป็ด
เร่งถ้วยมา
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็เปิดแล้วนะ หรือเปิดมาข้างหลัง
น้ำมันดูดแต่ว่ามันบ่เปียก
ไม่ไม่ติดลงรางเลยถือ
อืมก็ถูกแล้ว
มันบ่เปียกอิหยังอยู่
ต้องหาเห็นก็สิได้แว่นไป
ดูครับ
มา
<laughs> พี่พี่เขาเอาคาบูให้ใหม่เลย อาจจะเป็นนมหนูข้างในหรือเปล่า นมแมว โอ้
อันนี้งานปู่นะมึง
ก็สิมีโปรร้อยต่อ
อันนี้ออกรายการไหนมาบ้างแล้วครับ
ถ้าเป็น ล่าสุดสิเป็นปัญญาปันสุขก่อนสิปัญญาปันสุขก็สิเป็นผู้หญิงทำมาหากินบ่
ป๊าด ปัญญาปันสุขไปมาแล้วนะครับ เอาคันไหนไปโชว์ตอนนั้น
เป็นขั้นแรกครับ
คันไหน
ขั้นแรกบ่ได้เอามาอยู่อยู่บ้าน อยู่โกดังเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนบ้านพี่อยู่ที่ไหนครับ
หน้าดูน
อ๋อพระธาตุนาดูน
งาน
ที่เราไปถ่ายรถเกี่ยว อันนี้คาบูร้อยยี่สิบห้า
ชัดร้อยยี่สิบห้านี่
อันนี้คาบูร้อย
ร้อยสิบตัวนี้ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
รุ่นแรกๆนี่
มาแล้ว
ลองเหมือนกับค่าบูตัวใหม่ ถ้าไม่ติดอีกบัดนี้ก็
อ๋อ
ยากอีกแล้วเนาะ
ฝนตกไปที่อื่นก่อน ดูแท่นกลึงพี่เขาอะเล็กๆนิดเดียวเอง นี่แท่นกลึง
ที่นี่ที่นี่เขาติด
อืมไอ้สิ่งซุปเปอร์มีนนั่นแล้วก็เสียงบูตตัวน้อยๆ
เอาบ่เมียจะประกาศหาเมียให้นำ
ฮะ
หาเมียบ่
ได้แล้วพี่
ฮะ
นี่เราบ้านเมีย
แม่นบ่
แต่งวันที่มาหาว่างั้น
อ๋อแต่งแล้ว
อ่าคนใน Facebook ก็ได้ครับเฟซส่วนตัวแล้วนะ อืม
สายคันเร่งมันนี่ตรงรุ่นไหม
สายคันเร่งแปลงเอาครับ
หรือว่า ต้องแปลงเอา
สายคันเร่งเราใส่อุปกรณ์ของรถไถนะครับ
อื
รถไถเดินทางเอาง่ายคือวัสดุอุปกรณ์นี่หาได้ตามท้องตลาด
ม
จับจูดอย่างเดียวครับ
ทั่วไป อืม น้ำมันจะลงไหม
น้ำมันไหลลงครับ
ไหลอยู่เหลือแต่เปิดก้นคาบูมันไม่ได้เปิดเดี๋ยวลองสักที
มา
มาแล้ว
มา
พรึ นี่ น้ำมัน
นี่ฉันเขมรแรง ต้องให้เขมรไปแก้ผ้าตากฝน
ถอดของ
หึ ถึงลงลง
ไม่ต้องให้มันทับเลย
อืม แก้สารชีพเป็นสักเชียงไง
เปลี่ยนคาบูหน่วยใหม่สำเลยอะ
เปลี่ยนหมดแล้ว
คันรุ่นนี้ก็ติดเด้ใส่คันนี้ก็ติดเลย เหมือนจะติดแต่ไม่ติด
ได้ไหม
น้ำมันยังไม่ลงหรือเปล่า
จบข่าว
อันนี้อุดไว้
แม่นครับ นี่มันไม่เกี่ยวนะกับปรับขึ้นตั้งรอบขึ้นไว้ รอกันเดี๋ยวเริ่มใหม่เด้อ
เดินมาว่าไร
ทีนี้พี่แกตั้งข้างหลัง
อันนี้ใต้ก่อนน็อกครับ ไม่ใช่รถน็อกแล้วตายเสี่ยงครับ
สายดิน ติดเป็นที่เรียบร้อยมันเป็นสาเหตุอะไรหรือว่าไม่เกี่ยวนะ
บ่เกี่ยวครับเป็นที่น้ำมันหรือว่าอะไรสักอย่าง
นี่ครับ
ไฟก็มาเนาะน้ำมันก็ลงเนาะแต่รถบ่ติด
มันเจอพญาครับ เจอเท้าข้ามผ่านมา อ๋อเขาใส่กองแห่งด้วยมั้ยเนาะ
แม่นครับ
กรองแห้ง
ปกติก็สิบ่ได้มาลุยๆจั่งซี้ดอกแต่ว่า
กินกินน้ำมันบ่วันนี้
ก็เหมือนมอไซค์ปกติ
ก็
ก็สินักน้ำหนักมันประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้ากิโล
ร้อยหกสิบห้ากิโล ก็หนักกว่ามอไซค์นั่นแหละ
ความเร็วสูงสุดล่ะเฮ็ดได้
เจ็ดสิบครับ สามเกียร์เด้มันมีสามเกียร์มันอั้นก่อน
อืม
แต่ก็คือความเร็วเหมาะสมในการใช้ก็แนะนำลูกค้าบ่เกินบ่เกินสี่สิบ
ไม่เกินสี่สิบ
แม่นมันกำลังดีครับกำลังมวนเนาะ
ถ้าเกินสี่สิบก็ปีน
ถ้า ถ้าแล่นจนสุดอีหลีมันก็แล่นได้อยู่แต่ก็ ถ้าเพิ่นบ่ย้านก็ให้เพิ่นแล่นจั่งซี้
โอ้บ่เบรกพิษเบรก
มันคันน้อยเนาะ
มันหน่อยมันแคบเนาะใครอยู่มันบ่สูงมันสูงกว่านี่ปีน
แต่ แต่ที่แล่นเข้าโค้งแล่นดิฟอิหยังนำหมู่นี้ก็เหยียบสุด ก็ ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ดิฟได้
ห่วย คือห้องดีแต่ไร
โอ้ยบอกฟ้าที่เคียง
เออ
อันนั้นมันเป็นตัวเก่าเลยมันตัวใหม่ก็เป็น body เดียวเลยครอบ ปัญญามสีนั่นเราก็ยกขึ้น
ใส่ถังจักใบขั้นหนึ่ง
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบต่อหนึ่งคัน
ทางอะไร
ถังสองร้อยลิตรเหรอเนาะ
หนึ่งใบเหรอ
อืมก็ดูทรงมันหน่อยเห็นไหม มันดูเหลี่ยมดูขึ้นมัน
ทั้งหนึ่งใบ
ที่แรกที่เหรียญซื้อมันบ่เนี่ย
แม่นครับ
บ่ได้ว่าสิเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเลย
เอ้ย
ต้องว่าเฮ็ดให้ลูกตามสูตร
แม่นครับก็เฮ็ดให้ คิดขี่เล่นเจ้าของกับลูกชายสองคนนี่ครับ นี่ก็มีคนอยากได้นำก็ ก็รับเฮ็ด
เห็ดไปเห็ดมา
รวยเลยบ่รู้เรื่องเลย
มาเฮ็ดไปก็จั่งซี้แหละครับ <laughs>
แบต ใช้ลูกเล็กนี่เดียวเอง
ก็อะไหล่มอไซค์ครับ
ก็เครื่องส่ำนี้
อืม
ก็คือยึดเอาของที่เรามีอยู่นำท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้ว
นี่ อันนี้เบรก
ให้ดูกลไกเบรกครับ
ดิด
ดิดได้ครับนี่ตีนเหยียบทั้งพุ่นแตะหน่อยนึง เขาเบรกด้านหลังมันมานี่
ดิด
เบรกแต่หลัง
ข้างเดียวบ่เออข้างเดียว ข้างเดียวมันก็ล็อกหมดเลย
มันเป็นเข้าเลย แล้วบน